เป็นโอกาสที่หาได้ยากครับผม เพราะว่าตั้งแต่ผมอยู่แม่ฮ่องสอนมาก็ยังไม่เคยมีแบบนี้ครับ
ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยค่ะ พิธีกรเขาสอนก็เมื่อกี้ก็งงว่าอันนี้คืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็พอเสร็จก็เข้าใจเลยค่ะ
คนไหนในห้องนี้ที่มีโอกาสที่อายุ หกสิบ แล้วจะมีความสุข
แต่ถ้าเป็นสีแดงแสดงว่าเราใช้เวลามากเกินไป
จะคิดเสมอนะคะ อยู่ป่าอยู่เมืองก็ให้การศึกษาเสมอกันค่ะ คนเมืองเขามีอะไรเราก็อยากให้เด็กเราแค่ได้ใกล้เขามากที่สุดอะค่ะ
ทำให้เด็กได้แบบสัมผัสว่ามีการออมแบบไหน แล้วก็ได้สัมผัสว่ามีบอร์ดเกมอะไรให้เล่นที่แบบมากกว่าความรู้ที่มันมีในบทเรียนเงี้ยค่ะ
I'm really happy that my students come in here attending the workshop because it's really helpful for them, especially in their future. Managing their financial matters could help them uh, in their future actually.
วันนี้สนุกค่ะ ทั้งสนุกแล้วก็ได้ความรู้ค่ะ
ครับเขาบอกว่าใช้แรงทำเงินและปล่อยให้เงินทำงาน
เก็บเงินตั้งแต่ตอนนี้
เก้าสิบหก เดือนมันมันเยอะกว่า สามพัน วันหรือเปล่า
ไม่เคยเล่นมาก่อนเพราะว่าแบบมาถึงก็พี่เขาก็รับต้อนรับเป็นอย่างดีมากเลยค่ะ แถมยังแนะนำเข้าใจแบบทั่วถึงด้วยค่ะ
FinLab เป็นงานที่แบบว่าดีมากๆค่ะ เหมาะกับนักเรียนนักศึกษาทุกเพศทุกวัยทุกระดับชั้นเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับการลงทุน เกี่ยวกับการออม แล้วก็การสร้างรายได้ค่ะ
รู้สึกว่าเพียงพอนะครับ แต่ก็อยากเล่นอีกแล้วก็อยากอบรมอีกครับ
ผู้เล่นคนแรกเนี่ยคือลูกสาวเนาะ
ทิ้งมาทิ้งมาหนึ่งใบ
ก็ถ้ามีโอกาสนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนได้ให้มาเรียนรู้มาศึกษานะคะ เพราะว่าความรู้เหล่านี้ก็อย่างที่บอกค่ะ มันไม่ใช่ความรู้ที่ไกลตัวนะคะ มันเป็นความรู้ที่ใกล้ตัว
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ หวังว่าเด็กๆจะสามารถนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ในอนาคตของนักเรียนได้ด้วยค่ะ
ทั้งพิธีกรคือดีมาก พี่ๆ staff คือแบบดีทุกอย่างค่ะ ดูแลดีมากสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะ ที่สนใจเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ FinLab คือคำตอบที่ดีที่สุดค่ะ ดีมากๆค่ะ
ก็อยากให้น้องๆ รุ่นต่อๆไปนะคะ เข้ามาร่วมอบรมฟังความรู้เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนการเงินนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วก็เราควรศึกษาไว้ค่ะ
ทุกท่านสามารถติดตามคอนเทนต์ดีๆ ผ่านช่องทางต่างๆ Facebook Fanpage กระตุกต่อมคิดกับ FinLab และ TikTok FinLab for Fun.